อันนี้จะ ถามประวัติเนี่ยจะอวยพรหรือจะถามประวัติ อ๋อประวัติ
ครับสวัสดีครับวันนี้ พบกับสองหนุ่ม กำลังซอยกันยังไม่หยุดยั้งเลยครับ
ซอยทีทีครับ
ซอยอย่างเดียวอ่าอันนี้ไอ้สีนะครับผมอันนี้ไอ้เก่ง
ครับ
สองสองไอ้สุดหล่อนะครับ
ซอยจีนซอยจีน
อืมซอยที่ไหนอ่า
ซาจุซาจุซอยจุ
ซนครับซนซนอืมแซ่บนะไอ้เก่งไอ้เก่งซนหน่อยครับซนหน่อยครับ ยกหน่อยยกหน่อยมา อ่า เยี่ยมอ่าไปดูทางสาวๆกันต่อครับ <laughs> อือหือ กำลังเตรียมวัตถุดิบกันอยู่เลยครับ
ว้ายขาขาวออก
<laughs> นี่อันนี้แม่นุชคนสวยอืม นี่นางเอกของเรา อ่า
สวัสดีค่ะดินแดนแห่งกระเทยสวยที่สุดในบ้านนา
<laughs> อืม <laughs> อ่าอันนี้คุณแม่โอ้โหเจ้าของบ้านสวัสดีครับบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้อง บ๊ายบายกล้อง <laughs> อืม นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับร่มรื่น อืมตอนนี้ทุกคนยังอยู่ในสภาพดีนะครับ เดี๋ยวรอตอนดึกอีกทีหนึ่ง <laughs> ตัวใดตัวมันแน่นอน
กดถ่ายได้เลย กดกดถ่ายตรงนี้กดหยุดตรงนี้อันนี้กดปรับโหมดขึ้นลงซ้ายขวาตรงนี้
กดตรงไหน
มันเป็นกล้องโมโต
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยาย
เป็นของดี เจ ไอ อันนี้ถ่ายแล้วเจถ่ายแล้ว
หายแล้วเหรอ
ถ่ายอันนี้เจปรับได้เลยขึ้นลงเห็นไหม ก็คือเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นซูมอ่าถ้าถ้าถ้าเจจะเอาขึ้นลงเจกดตรงนี้เห็นไหมมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อ่าถ้าเจจะหยุดตรงนี้
ก็จัดหนัก
แล้วถ้าเจจะหันไปหน้าตัวเองกดตรงนี้สามครั้ง
โอเค
ซ้ายขวาเลย
กดตรงนี้สามครั้งหันมาหาหน้าตัวเองโอ้ขอโทษแต่ถ้าเจจะเอาให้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 มันตรงใช่ไหมหนึ่ง กดหนึ่งสอง
กำลังอวยพร
เนี่ยเห็นไหมมันจะล็อกกล้องเจก็ต้องเลื่อนลงมาแล้วต้องกดตรงนี้ก่อน
สวัสดีครับพี่
มาแล้วคนสวยมาแล้ว
อ้าวเขาอวยพรเสร็จหรือยังอ่ะ เสร็จแล้วจ้า
เอา
อ้าว
โอ้ไวแท้
ยังไม่ทัน
ฮะ
ฮะ ใจหลานเลย
อ่ะ
เออสนใจกำลัง มา
มาคนเดียวเหรอพี่
มา
ถ่ายได้หมดได้
มาคนเดียวดิไม่มีแล้ว
เห็นไหม
อ๋อ
ก็ยังบอกว่าเขาโสดกันหมดจะมาหาสาวกำแพงที่ไหนไข่นะเมื่อกี้
จับพอดีเลย
บ้านนี้เขาโสดกันหมด
ไอ้ตัวเล็กมันเอาประตูเลื่อนมา
พี่หน่อย
เอามา
พี่แล้วหอยผมล่ะ
เป็นวิดีโอนะเป็นวิดีโอนะ
พี่โอ
อ่า
อะไรจะไว้พอละ
ยายยายรับพรด้วยยาย
ใจก่อน
ยายอย่าลืมแบงค์พันนะยายอย่าลืมแบงค์พันมา
ครับผม
จะถามประวัติเนี่ย จะอวยพรหรือจะถามประวัติ
ขอ
ประวัติ
ขอขอให้พี่เก่งได้เมียเร็วๆครับ
ยายมันยังโสดอยู่นะ ไม่มีใครเอาเลยยาย
ไม่เอาแล้วครับรุ่นนี้รุ่นนี้ไม่มีใครเอาแล้วครับ คนละคนครับ
เมียเมียมันเยอะ เมียมันเยอะค่ะเมียเยอะเลยไม่รู้จะ
มันมีหลายคนยายมันไข่ไปทั่ว
นั่น
แล้วกันแล้วกันแล้วจะอวยพรหรือว่าจะถามประวัติถามก่อน
ยายถามผมผมรู้
อ่า กุมความลับไปเยอะดีกว่า
ได้ดีมัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอกันหลังไมค์
อ่า
แจ้งวงก่อนแจ้ง
happy มากค่ะ happy ไหม
happy happy
มีความสุขไหม เอาอะไรมากินน่ะ น่ะไม่พลาดเนาะ
คนละแม่กันครับ
Enjoy
คนละแม่กัน
ต้องไปดูตรงคนเดียวแน่นะ
ครับ
เล่าเล่า มันมีร่างหนึ่งนะลูกรอไปไม่ได้
เองก็ไปหาคนดีๆนะ เอาเอาคนที่อะไรนะ
อันนี้ไม่รู้ว่าเขา ไม่รู้ว่าเขาให้คำอวยพร เขาซักประวัตินะคะ เพราะว่ามันมีประวัติโชคโชนค่ะ
อาจารย์หมอเก่าค่ะ
อาจารย์หมอ ไม่ใช่อาจารย์หมอปลานะคะ อันนี้อาจารย์หมอถามอาจารย์หมอถาม ถามทุกอย่างเลยจบหรือยังคะ
ยาย
ยายจ๋า
ยาย
ยายเมื่อไหร่ยายจะให้
ไม่มีเหรอคนดีๆอ่ะ
มันมันเข่ามันจะปวดแล้วยายขา
แถวกำแพงมีไหม
หาเมียดีๆ
ไม่
ได้นะ
อย่างเองได้ปะ
เนี่ยมีไหมคนดีๆอ่ะ
อย่างเองจะได้เมียดีเลยเมียให้เองมันได้เมียดีอย่างเองไง
ผมเหรอ
เมียดีเมียสวย
มาให้ได้เมีย
อ่ะของพี่ก้อยอ่ะของพี่ก้อยพี่ก้อยใส่อะไร
เอาเอาโซดาน้ำหรือโซดาเดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้ครับ โซดาร้อนพอเหมือนกัน
โซดาอย่างเดียวเหล้าไม่ต้องใส่
โอเค
โซดาอย่างเดียวเหล้าไม่ต้อง
เอ๊ะเจ๊ก้อย เจ๊ก้อยยังโสดปะ ออกช่องหนูนะ
ช่องอะไรนะพี่สวยหรือเปล่านะ
สวยสวยมากด้วย
โสดแล้วก็สวยขึ้นด้วย
กล้องกล้องนี้สวย
ครั้งที่แล้วไม่เห็นสวยแบบนี้เลย
ใช่เลยนะ
จริง
อ่าวันนี้โสดผู้สาวกำแพงเพชร
นี่
เดี๋ยวจะเอาไปโชว์
ประเดิมว่าเสิร์ฟประเออประเดิมว่าโสด อ่า ผู้ใดอยากจีบทักมาหลังไมค์เดี๋ยวส่งให้
แล้วพี่มี
กลัวไม่มีใครทัก
อ่าทักแน่นอน
ต่อไหมบอกเข้าไปช่องทางติดต่อ
อ่ะจัดมา
จีไลน์
ไม่ได้ต้องเป็นไลน์อย่างเดียว
ไลน์อย่างเดียว
อ่ะ
ไลน์แบบนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แล้วแบบนี้
เฟซครับเฟซครับ
ยายนุชเมล็ดกา
ไหนคนนั้นไปไหนล่ะ
ปากกระโถเปิดละ เมาชิบหาย ถ่ายยามเช้าจ้าวันนี้ทานกับข้าวนะคะ แซ่บ
อันนี้อันนี้ตำ คนละอย่างกันไม่ใช่
ๆมันมีตำไทยถุงเดียว
อ๋อแสดงว่าอันนี้ปูปลาร้าเหมือนกัน
ใช่ตำปูปลาร้าเหมือนกันมีมีตำไทยแค่ถุงนึง นู่นไงถ้วยมีปะใส่ กินข้าวกันยามเช้านะคะ เออยามเที่ยงสิยามเที่ยงละ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็จะแยกย้ายกันกลับ นี่ค่ะ บรรยากาศที่บ้านนะคะ ร่มรื่นมากข้างข้างๆจะปลูกมัน ทานข้าวกัน นี่นี่ คุณยายของเรานะคะพี่สาวแม่ อันนี้แม่เราเสื้อดำนี่แม่เรา นี่พี่สาวแม่เรา นะคะพี่สาวพี่สาวคนโตสุดเลยมีหกคนอันนี้คนคนที่หนึ่ง ใช่แล้วอันนู้นน้องนุชคนสุดท้อง น้องนุชนะจ๊ะ
แล้วก็น้องสี่อ่ะน้องสี่อ่ะ
แม่จานไม่มีแล้วหรอ เก็บขยะมา
ในในในนู้นอ่ะ ยังไม่ได้ออกให้
ทานข้าวกันนะคะ วันนี้
เก็บเก็บไล่เก็บนางบ้องมาให้หน่อย จะได้เดี๋ยวเหยียบเอาไปวางนี่มั้ง
มาพี่เนียง
นี่นี่ที่ตัวใหญ่
พี่เนียง กินข้าว
ตัวนี้ที่
โอ้ยแหกเฮ้ยเหยียบรองเท้าตัวเองแตกแล้วมั้งเนี่ย